โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับผมโหลดเกมรถบรรทุกแบบไม่เสียตังค์นะครับผม เอ้ยไม่ใช่นะครับขออภัยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนโหลดเกมรถบรรทุกแบบแฮกตังค์นะครับผมแบบ ซื้อรถได้ทุกคันนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เราไปโหลดแอปตัวนี้มานะครับผม ชื่อแอปว่าแอปทอยนะครับหาโหลดได้ที่ Google นะครับผม แล้วเราก็พิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ไปนะครับ ชื่อเกมรถนะครับผม ที่เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมลืมนะครับ T R A N นี่นะครับผมอันที่สามนะครับ เรากดไปนะครับผม นี่นะครับผมเรากดเข้าไป รูปรถคันนี้นะครับ สีเขียวนี้ครับ แล้วมันจะขึ้นให้ติดตั้งนะครับผมเราก็กดติดตั้งไปแล้วนะครับผม ส่วนใครที่ติดตั้งแล้วนะครับผมให้กดไปที่ตรงคำว่าเปิดครับผม นี่นะครับผมก็ มันก็จะแฮกตังให้เราเลยนะครับผมรถมันก็ซื้อให้ทุกคันเลยนะครับผม นี่นะครับผม รถใช้ได้ทุกคันนะครับผม นี่นะครับผม ส่วนใครที่อยากได้ skin นะครับผม คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมมาแจกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆนะครับผมสอนแบบรวดเร็วนะครับผมไม่ถึง สองถึงสาม นาทีนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ